สวัสดีครับ วิ โอ้โหบวก 1,600 ดอลลาร์แล้วนะครับผม คูณ 31 บาทไทยดูนะจ๊ะ ทุกไม้เป็นสีฟ้าเมื่อวานสีแดง จะเอาเท่าไหร่ดีนะวันนี้ โอ้โหนะครับ แท่งนี้โอ้โหไปอีกแล้วนะครับผม ไม่เหลือแน่นอนนะครับผมแท่งนี้นะครับ แท่ง4ชั่วโมงนะครับ ส่งต่ออีกแท่งหนึ่งต้องไปตรงนี้ตรงนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็กราฟ day สุดยอดมากครับ เต็มแท่งแน่นอนวันนี้ครับผม 35,878 ดอลลาร์ต่อ 1 BTC นะครับผม ส่วนกราฟ week นะจ๊ะกราฟ week ก็สวยงามมากนะครับ เป็นสีเขียวแล้วนะจ๊ะผมนะจ๊ะนะจ๊ะโอเค ตรงนี้แนวต้านนะครับ 40,000นะครับผมตรงนี้แนวต้านตำไส้ไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ แนวต้านใหญ่ หวังว่าคงไปได้นะครับ เพราะว่ากราฟ week สวยงามมาก ส่วนมันนะจ๊ะมันก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ เป็นเลขบวกแล้วนะครับ ขอไว้เป็นสีเขียวๆนะครับผมไปแล้วนะจ๊ะสนใจเทรดแบบนี้ก็ทักหาผมดีครับ โอ้โหนะผม 1,624 แล้วนะครับ จะไปได้หรือเปล่านะครับ จะไปได้หรือเปล่าครับผมแนวต้านตรงนี้นะครับผมแนวต้านตรงนี้นะครับ แนวต้านตรงนี้นะครับผมแนวต้านตรงนี้นะครับ ไปได้หรือเปล่านะครับ แน่นอนครับไม่มีปัญหานะครับผม no problem no problem นะครับผมไปแล้วนะครับ ปิดแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ